คำว่าเท่ากับแล้วก็ if ค่ะ แล้วก็กดแท็บหนึ่งทีเพื่อให้มันสตาร์ตตัวของสูตรนะคะ แล้วก็คลิกไปที่เซลล์ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่ามากกว่า ตัวของ average sale ตัวนี้นะคะ ที่เราใส่ช่องไว้แล้วกด F4 เพื่อล็อกมันเนาะ แล้วก็กดลูกน้ำหนึ่งทีนะคะ ถ้าเกิดมันเข้าใน condition นี้เราจะให้มันขึ้นว่าอะไร ในกรณีนี้เราจะให้มันขึ้นว่า yes นะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงกับ condition ก็กดลูกน้ำอีกทีก็คือ ในกรณีที่ value if false เนี่ย เราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นค่า no นะคะ โอเค เท่ากับ if นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย แล้วก็กดแท็บหนึ่งที แล้วเราก็จะเพิ่ม condition and เข้าไปเพื่อ ทำให้มันมีการ เลือกให้ ได้ เข้ากับ condition ทั้งสองอย่างนะคะ โดยกดคำว่า and เนาะ แล้วก็กด tab นะคะ แล้วก็ทำเหมือนสูตรเมื่อกี้เลยค่ะ กดไปที่คำว่า sale มากกว่านะคะ ตัวของ average sale ตัวนี้นะ แล้วกด F4 ค่ะ ไว้ล็อก ต่อมาก็จะเป็น logical ที่ 2 ก็คือเป็น condition ที่ 2 นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็คือในส่วนของ profit เนาะ แล้วก็กดมากกว่าตัวของ average profit ตัวนี้ แล้วก็กด F4 นะคะ วงเล็บนะคะ แล้วก็ใส่ลูกน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ว่าถ้าเกิดเข้าใน condition ทั้งสองอย่างนี้ให้ขึ้นเป็น yes นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ให้ขึ้นเป็น no ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดนะ ต่อมาอันนี้เป็นโบนัสเพิ่มพิเศษให้นะคะสำหรับคนเนี่ยที่อยากจะใช้ตัวของ VLOOKUP ในการจัดกลุ่มเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ โดยที่มันจะคล้ายๆกับ if นั่นแหละ อย่างเช่นถ้าเราจะเขียนว่าถ้าเกิด if sale เนี่ยน้อยกว่า 200 ก็ให้เป็น low แล้วถ้าอยู่ระหว่าง 200 ถึง 500 เนี่ยก็ให้เป็น mid ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ต้องใช้ if ก็ได้ เราสามารถใช้ VLOOKUP ได้เหมือนกันค่ะ โดยที่อย่างแรกนะเราก็เตรียมตารางหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะ ว่า range ของแต่ละ ตัวเลขเนี่ย ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็จะให้มันจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะคะ แล้วเราก็เริ่มกันเลยค่ะ เท่ากับ VLOOKUP นะคะ กดแท็บหนึ่งที แล้วก็คลิกไปที่ตัวของเซลล์อันนี้ ก็ลูกน้ำนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ table array ก็คือตัวของ target ที่เราจะไว้ lookup นะคะ ก็คือเลือกตั้งแต่ตรงค่า min ค่า max แล้วก็ชื่อ range ของมันเลยนะ แล้วกด F4 หนึ่งที ลูกน้ำค่ะ แล้วสิ่งที่เราต้องการนำมาเนี่ยก็คือในชื่อ range ตัวนี้เนาะ แล้วก็ใส่เป็นเลข 3 นะคะ เพราะว่านี้มัน 1 2 3 อันนี้มันอยู่อันที่ 3 ต่อมาลูกน้ำค่ะ ปกติเนี่ยเราจะใช้ 0 หรือ false นะคะ ก็คือให้มันเป็น exact match แต่ที่จริงเนี่ย ในกรณีนี้เราจะใช้ 1 นะคะ หรือว่า true เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ลองดูนะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นค่าอย่างนี้นะ